เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมธัญธร ธนินวัฒนาธร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขตที่ สามสิบ ครับ บางแคและภาษีเจริญ จากพรรคก้าวไกลนะครับ ขอสไลด์ด้วยครับ วันนี้ขออนุญาตอภิปรายการรับทราบรายงานตามมาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พศ สองห้าสี่สี่ ประจำปี พศ สองห้าหกห้า นะครับ โดยจะขอพูดในหัวข้อของสถานการณ์ปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี หรือ Non-Communicable Disease นะครับ ซึ่งตัวอย่างของโรค เอ็น ซี ดี นะครับ ที่หลักๆเลยนะครับ ตอนนี้เราจะพบปัญหาโรคทางเดินระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งนะครับ โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่น ซี โอ พี ดี ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือถุงลมโป่งพองนะฮะ แล้วก็โรคไตนะครับ รวมถึงปัญหาโรคทางสุขภาพจิตนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน เอ็น ซี ดี ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเราดูสาเหตุนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ การกินนอนพักผ่อนออกกำลังกาย การทำงานต่างๆ และมลภาวะทางอากาศ เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนี้เช่นกันครับ สไลด์ถัดไปนะครับ จะแสดงข้อมูลของการเสียชีวิตทั้งหมดของประชากรในประเทศไทยครับโดยจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยโรค เอ็น ซี ดี นั้น เช่นเดียวกับที่ท่านธิติมาได้กล่าวถึงเมื่อกี้นะครับ จำนวนผู้ป่วย สี่แสน คนต่อปี คิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากครับ จำนวนที่มากมายขนาดนี้นะครับ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยทีเดียวครับ เมื่อเรามาดูความชุกของโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงของประชากรไทยในอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับเราจะเห็นว่ากราฟนะครับ ถ้าเราดูกราฟแท่งสีส้มนะครับ จะเป็นโรคเบาหวานนะครับ ส่วนในกราฟสีเขียวเป็นความดันโลหิตสูงครับ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีครับ แนวโน้มกราฟคือขาขึ้นทั้งนั้นเลยนะฮะ ท่านประธานครับ ทั้งความชุกของประชากรและอัตราผู้ป่วยนะครับ เรามีกระบวนการยังไงนะครับ เราเดินมาถูกทางแล้วหรือยังนะครับ ในการดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนคนไทยครับ ซึ่งแนวทางที่เรายึดถือมานานนะครับ เป็นแนวทางที่เกี่ยวข้องกับ ดับเบิลยู เอช โอ เช่นกันนะครับ เป็นแนวคิดการสร้างเสริมสุขภาพตามกฎบัตรออตตาวานะครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับ ให้ความสำคัญ ห้า ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งคือการสร้างนโยบายสาธารณะ ด้านที่สองครับ การสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพครับ ด้านที่สาม เป็นการเพิ่มความสามารถของชุมชน ด้านที่สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล และห้าครับ การปรับระบบบริการสุขภาพซึ่งส่วนนี้นะครับ ภาครัฐเองก็พยายามให้บุคลากรทางการแพทย์ มีบทบาทในการชี้นำส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพเหล่านี้ครับ แต่ครับสวัสดิการของบุคลากรทางการแพทย์นั้นกลับไม่เป็นไปตามกฎบัตรนี้นะครับทั้งเรื่องของชั่วโมงการทำงานนะครับเกินขีดความสามารถปัญหาภาระงานนะครับยังไม่รวมถึงอำนาจนิยมภายในองค์กรนะครับซึ่งส่วนหนึ่งกระทบกับสุขภาพจิตของบุคลากรทางการแพทย์แน่นอนนะครับ ปัญหาสุขภาพจิตนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นี้เสียเองด้วยนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ กรอบแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์แผนอาหารเพื่อสุขภาพครับ กรอบแนวคิดนี้นะครับท่านวางแผนไว้ที่สามปีนะครับประชาชนบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะภายใต้ระบบอาหารที่ยั่งยืนครับและเป้าหมายสิบปีครับประชาชนมีสุขภาวะทางอาหารและลดการเจ็บป่วยจากโรค เอ็น ซี ดี นะครับซึ่งคำถามครับคือเราต้องใช้เวลามากถึงสามปีเลยเหรอครับประชาชนถึงจะบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะได้นะฮะและสิบปีเลยเหรอครับที่ประชาชนมีสุขภาวะทางอาหารและลดการเจ็บป่วยจากโรค เอ็น ซี ดี นะครับในขณะนี้นะครับเรามีนักโภชนาการนะฮะซึ่งก็มีใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นทะเบียนเป็นนักกำหนดอาหาร เราควรส่งเสริมวิชาชีพนะครับของบุคลากรทางสุขภาพเพื่อช่วยในการส่งเสริมดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในภาพรวมด้วยกันครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับ ทุกท่านคงเคยเห็นสไลด์นี้มาก่อนนะครับเป็นโลโก้ที่แปะไว้ตามซองอาหารและเครื่องดื่มนะครับเป็นกลุ่มอาหารทางเลือกสุขภาพครับ แต่ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับการที่จะได้มาซึ่งเครื่องหมายนี้มีการเก็บค่าธรรมเนียมครับ แต่เดิมนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อผลิตภัณฑ์ต่อสามปีนะครับเรานับเป็นต่อผลิตภัณฑ์นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าบริษัทเล็กๆนะครับมีหลายผลิตภัณฑ์ต้องการนำเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพมาแปะไว้ที่ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับของชาวบ้านเองเนี่ยเราต้องจ่าย หนึ่งหมื่น บาทต่อผลิตภัณฑ์เลยซึ่งปัจจุบันก็เป็นข้อดีนะครับที่ท่านได้ยกเว้นไว้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกหกนะครับแต่ในเว็บไซต์นั้นก็ยังระบุไว้ว่าจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมอีกครั้งในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้อยากให้ทบทวนในกรณีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อสังเกตในเรื่องนี้ของผมนะครับเรามีภาษีน้ำตาลไปแล้วนะครับในเครื่องดื่มหลายๆอย่างครับแต่ว่าเรื่องของโซเดียมนั้นยังไม่มีการพูดถึงในประเทศไทยนักนะครับในข้อสังเกตเรื่องโซเดียมนะฮะเช่นในประเทศชิลีนะครับได้ผ่านกฎหมายการติดสลากและโฆษณาอาหารซึ่งเมื่อบังคับแล้วนะครับจะกำหนดให้ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารแสดงสลากคำเตือนระบุว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีโซเดียมมากเกินไปหากโซเดียมสูงเกินกว่าข้อจำกัดของกระทรวงสาธารณสุขในประเทศนั้นๆนะครับ ซึ่งการใช้สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนี้นะครับในไทยเทียบกับการใช้ฉลากคำเตือนโซเดียมมากเกินไปของประเทศชิลีชวนให้เราเห็นอะไรครับท่านประธาน มันทำให้เห็นว่าการให้คุณค่าในการดูแลประชาชนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับระหว่างการสมัครใจกับการออกกฎหมายมาควบคุมนะครับ ในเคสของประเทศชิลีนั้นผู้ผลิตไม่พยายามพัฒนาก็จะโดนตีตาทันทีนะครับว่าเค็มเขาจะติดไปเลยนะครับว่าอาหารเครื่องดื่มอันนี้มันเค็มมันเกินมาตรฐานครับแต่ของไทยนะครับผู้ผลิตจะต้องพยายามเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองไม่เค็มซึ่งแตกต่างกันมากนะครับ ในเคสของไทยเป็นการสร้างภาระให้กับผู้ผลิตในการยื่นขออนุญาตและต่ออายุมากเกินไปหรือไม่นะครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็จะเป็นการผลักภาระนี้ไปสู่ผู้บริโภคนะครับผลักต้นทุนการผลิตไปสู่ผู้บริโภคการขึ้นราคาสินค้านะครับซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับส่วนนั้นทำให้การบริโภคอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าถ้าอยากลดหวานมันเค็มนะครับฝากส่วนนี้ในการศึกษาต่อไปและดำเนินการเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในอนาคตนะครับขอบคุณครับ